แผ่นดินไหวอ่ะ เขาก็ว่าทำไมมันไม่ ทำไมมันไม่อันนี้ไง แผ่นดินไหว ดูน้ำสิ ดูน้ำดิ เรารู้สึก เห็นไหม เห็นปะ แผ่นดินไหว อยู่ๆประตูมันดังอ่ะ ยังไหวนะ ใช่ไหมโทนี่ โทนี่รู้ใช่ไหม โทนี่รู้ใช่ไหม แม่รู้ว่าหนูรู้ แม่รู้ว่าหนูรู้ คนเก่ง อืม แผ่นดินไหวจริงๆด้วย นี่บริเวณบ้านนะคะ บริเวณตัวบ้านนะคะ อาหารทราบเพราะว่า อยู่ๆบ้านอาหาร ประตูดังแกะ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 เพิ่งหยุดค่ะ โอเค